นี่คือหน้าปกติ หรือบางทีแบบเราสายตาสั้นเนี่ยทุกคนเรามองไม่ค่อยชัดเนี่ยเราก็จะแบบ อ้าว มันดูดุกว่าเดิมมันแบบ มันดุกว่าเดิมว่ะ เด้งทะลุจอโทรศัพท์เลยค่ะ ได้หน้าดุจัง แต่งนานป่าวันนี้ไม่นานก็ปกติทั่วไป นี่เคยแบบว่าเห็นใน TikTok ใช่ป่ะมันจะมีพวกแบบ challenge แบบสำหรับคนหน้าดุที่ให้แบบว่าเพลงมันจะสดใสสดใสก่อนนี้ใช่ไหมก็ให้แบบยิ้มยิ้มแล้วมันก็จะตัด feel เป็นแบบให้ทำหน้านิ่งอย่างเงี้ยอู้ ฉันไม่ได้เป็นคนเดียวสินะที่หน้าตาดูแบบไม่เป็นมิตรเนี่ย มันเศร้านะทุกคนที่แบบเกิดมาเป็นคนหน้าตาไม่เป็นมิตรเข้าใจปะ คือแบบยิ้มแล้วก็แบบเอ๊ะแต่แบบพอทำหน้านิ่งๆ อย่างเงี้ย แล้วแบบ คนก็หาว่าเราดุ หาว่าเราแบบไม่เป็นมิตรหาว่าเราแบบ มองหน้าหาเรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ซึ่ง นี่คือหน้าปกติ นี่คือหน้าปกติ หรือบางทีแบบเราสายตาสั้นเนี่ยทุกคนเรามองไม่ค่อยชัดเนี่ยเราก็จะแบบ อ้าว มันดูดุกว่าเดิมมันแบบ มันดุกว่าเดิมว่ะ มันเศร้านะทุกคน เธอขายขำตลอดทุกคนรู้แฟนคลับรู้ไม่จริง ฉันไม่เคยขายขำ และฉันรู้แต่แฟนคลับไม่รู้ ฉันไม่เคยขายขำเลย ตั้งใจจะขายสวยมาตลอด เข้าใจปะ จริงพอคนทักว่าอารมณ์ไม่ดีก็จะหงุดหงิดนี่ปกติใช่ แบบ หรือแบบเวลาแบบคือเป็นคนแบบตาตกใช่ปะแล้วก็คือแบบก็ชอบ ก็เวลาปกติแล้วก็ทำหน้าปกติทุกคนเข้าใจปะก็แบบ ก็ได้อย่างเงี้ย คนก็ชอบทักว่าตื่นยังตื่นยัง ง่วงเหรอ ง่วงเหรอง่วงไปนอนสิ ไม่ได้ง่วง แค่ตามันตกเข้าใจปะ วันนี้แต่งหน้าไหมไม่ได้แต่งเลย ตาเด้งอย่างงี้มาตั้งแต่เกิดเลย เธอเป็นคนอารมณ์ดีไงเป้ไม่บางทีก็ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาคือแบบ นะ <laughs> เป็นคนปกติแบบอารมณ์ดีอารมณ์เสียก็มีอารมณ์นิ่งๆก็มี นะ ต้องเอาสกอตเทปดึงตาไว้ใช่ไหม ต้องแบบ <laughs> ต้องอย่างนี้ใช่ไหมจะถึงจะดูไม่ง่วงนะ อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตา คือมันหมายความว่าอารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาที่ดี หรือว่าอารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาที่ก็ไม่ดีด้วยเหมือนกันค่ะ ต้องแปลแบบไหนเอ่ย <laughs> ต้องแปลแบบไหนคะ เวลาเป้โกรธจะเป็นยังไง ไม่อยากรู้หรอกค่ะ อย่ารู้เลย รู้สึกยังไงตอนถ่าย MV เหนื่อยค่ะ เหนื่อย ตื่นเช้ากับดึก อารมณ์ยังไงก็หน้าตาดีค่ะ อุ๊ย ถูกต้อง พี่เป้โกรธแล้วร้องไห้ ไม่เสมอไปค่ะ เราโกรธก็มีหลายระดับเนาะ แต่ถามมากๆก็จะโกรธแล้ว ถ้าโดนเป้โกรธต้องง้อไง อยู่เฉยๆค่ะ ไม่ต้องมายุ่ง เดี๋ยวหายเอง หายเองนี่หายงอนหรือหายไปเลย หายไปเลยค่ะ พี่เป้โกรธแล้วหัวเราะไหมครับ ก็เคยนะ เคย เหมือนตอนนี้ไง
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด